บรรยากาศยามค่ำที่พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า ที่ชายหาดบางสะเรนะคะ แต่ดูบรรยากาศด้านนี้ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะคะ ลมทะเลพัดโชยขึ้นมาเบาๆ ก็มีผู้คนมาเดินเล่นที่ชายหาด หรือบางส่วนก็ลงไปเล่นน้ำ บางส่วนก็พาน้องหมามาเดินเล่นที่ชายหาด ค่ะ น่ารัก มองไปด้านโน้นก็จะเป็น วิวพัทยานะคะ ฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นโรงแรม เป็นรีสอร์ทที่พักต่างๆนะคะ บรรยากาศดีจังเลย ยามค่ำแดดร่มลมตก มาเดินรับลมทะเลเย็นๆ ชมพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปที่สุดแสนจะโรแมนติกนะคะ ชมวิวด้านนี้นะคะ ก็จะมีโรงแรมที่เขาอยู่ติดกับชายหาด ก็มีแขกของโรงแรม นั่งรับลมทะเลเย็นๆ นั่งชมบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป ดูค่ะ เดี๋ยวมองมาด้านนี้ท้องฟ้าสวยงามนะคะ แต่รอดูนะคะว่าตอนที่พระอาทิตย์ใกล้จะ ลับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ย เมฆจะมาบังไหม รอลุ้นกันค่ะ มาด้านนี้ก็จะเป็นวิวบางสะเร ฝั่งด้านโน้นเป็นป่าเป็นเนินเขานะคะ ที่ชายหาด ลมเย็นค่ะ ลมเย็นจริงๆ ลมไม่ได้แรงมากนะคะ ดูคลื่นค่ะ แต่คลื่นก็ไม่ได้สูงมากนะคะ คลื่นก็ซัดขึ้นมาเบาๆ แสงสีทองฝั่งด้านโน้นนะคะ เดินมาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยก็เป็นโรงแรมเป็นที่พัก บรรยากาศเขาดีค่ะ ที่พักที่ ชายหาดบางสะเรนะคะ เดี๋ยวที่เป็นบังกะโลก็มี เป็นโรงแรมก็มี เป็นรีสอร์ทก็มี อย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศเขาดี ติดชายหาดด้วยนะคะ โน่นมองไป ชายหาดยาวไกลไปฝั่งโน้น มองไปก็จะเห็นจอมเทียน เห็นพัทยานะคะ มองมาด้านนี้เกาะใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นเกาะล้านนะคะ มองไปด้านนี้ฝั่งทิศตะวันตก ขอบฟ้าสีทองนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าไปแล้ว มองย้อนขึ้นไปทางด้านบางสะเร ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณชายหาดพอสมควรนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ลมทะเลพัดมาเย็นสบายค่ะ เดินเล่นชิลๆที่ชายหาดนะคะ เราเดินเลียบชายหาดมาเรื่อยๆนะคะ เท่าที่เราเดินมาจากฝั่งด้านโน้น สังเกตที่ชายหาดนี่ค่ะ ที่น้ำมาไม่ถึงนี่นะคะ น้ำทะเลซัดขึ้นมา เนี่ยแมงกะพรุนอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราสังเกตเห็นเยอะเลยนะคะ เนี่ยเยอะเลย เราไม่รู้ว่าเป็นแมงกะพรุนไฟหรือแมงกะพรุนอะไรนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวนี้ใหญ่จังเลย แต่ไม่กล้าจับไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ เป็นฤดูของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบช่วงนี้ เลยค่ะ เยอะเนี่ยมองไปด้านโน้นเห็นไหมคะ เนี่ยน้ำซัดขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ดูตัวเล็กๆก็มีนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวเล็กนิดเดียว แต่อันนี้ไม่ใช่แมงกะพรุนนะคะ เป็นถุงพลาสติกค่ะ แต่ดูมาเรื่อยๆ โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่เลยนะคะ อันนี้ตัวใหญ่มากเลย ดูค่ะ ตัวใหญ่จริงๆนะคะ อันนี้ตัวใหญ่มากนะคะ เท่าที่เราเดินผ่านมาเนี่ย ตัวนี้แหละค่ะ ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แต่ถัดไปก็มีตัวเล็ก อยู่ฝั่งนี้นะคะ อุ้ยมองไปหนุนเห็นหลายตัวค่ะ ทางด้านโน้นก็เห็นหลายตัวนะคะ แล้วก็มีถุงพลาสติกด้วย ไม่สับสนนะคะ ระหว่างแมงกะพรุนกับถุงพลาสติกค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศทะเลทะเลมา ฟังเสียงคลื่นซัดสาดขึ้นมาที่ชายฝั่งเบาๆ ชมแมงกะพรุนเกยตื้นขึ้นมานะคะ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เกยตื้นขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองไปฝั่งโน้น พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไป ตอนนี้หลุดออกมาจาก ก้อนเมฆก้อนนั้นแล้วนะคะ ลงต่ำเรื่อยๆแล้วค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ แต่บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ว่างเปล่า ไม่มีบ้านพัก ไม่มีรีสอร์ทหรือไม่มีโรงแรมใดๆทั้งสิ้น แต่ถัดไปฝั่งโน้นนะคะ ตรงต้นไม้สูงๆ แล้วก็เลยไปด้านโน้นก็จะมีบ้านพัก มีโรงแรม มีรีสอร์ทนะคะ แต่ชายฝั่งด้านนี้ ก็มีขยะบ้างประปรายนะคะ มีกล่องโฟม มีถุงพลาสติก แล้วเราก็ยังคงเห็นแมงกะพรุนอยู่นะคะ ค่ะ เห็นประปราย แต่มองลงไปในทะเล อุ้ย ชื่นตาชื่นใจค่ะ ดูวิวสวยบรรยากาศดี พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไป พระอาทิตย์จะตกน้ำนะคะ ค่ะแสงแดดแจ่มจ้าออกมาแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป โอ้ยบรรยากาศดีจริงๆนะคะเนี่ยสุดแสนจะโรแมนติกเลย ถ้าใครยังไม่เคยมาเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่บางสะเรนี่คือยังไงเชิญชวนให้มานะคะมาเที่ยวที่ชายหาดบางสะเรตอนค่ำก็มานั่งรับลมเย็นๆที่ชายหาดหรือเดินเล่นที่ชายหาดประมาณเนี้ยแล้วก็ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปที่สุดแสนจะโรแมนติก ที่ชายหาดบางสะเรตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะดูบรรยากาศที่พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าไปจริงๆแล้วนะคะตอนนี้ ฝั่งนี้ก็เริ่มครึ้มๆหน่อยแล้วนะคะเนี่ยเริ่มจะมืดไปหน่อยละแต่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ มองมาด้านนี้ ดูค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปจริงๆแล้วนะคะ มองย้อนขึ้นไปฝั่งนี้ ดูคลื่นซัดเข้ามาที่ชายฝั่งนะคะ มีแมงกะพรุนตัวเล็กตัวน้อย โดนซัดขึ้นมาเกยที่ชายฝั่ง มองย้อนขึ้นไป ตอนนี้มีเมฆบางๆ บังพระอาทิตย์ไว้นะคะ ไม่รู้จะเห็นพระอาทิตย์ดวงโตตอนที่เขาจะหล่นลงน้ำหรือเปล่า รอชมกันค่ะ บรรยากาศหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะตอนนี้มืดแล้วค่ะที่ชายหาดก็มืดนะคะ มองลงไปที่ทะเล มองไปที่ขอบฟ้าฝั่งโน้น ก็เห็นแต่แสงสีแดงสีทองยังเหลืออยู่นะคะ